สวัสดีครับ ผมเห็นมีการแชร์ข้อมูลเกี่ยวข้องกับการผ่าพิสูจน์ศพของคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิตนะครับในนักวิทยาศาสตร์เยอรมันนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลมาดูว่าเจอในหลอดเลือดเนี่ยมีโปรตีนหนามจากตัววัคซีนเองนะครับ แล้วก็สรุปว่าวัคซีนทำให้เขาเสียชีวิตนะฮะ มีการเอาอันเนี้ยมาแชร์ในอินเทอร์เน็ตกันค่อนข้างที่จะแพร่หลายนะครับ แล้วก็เป็นที่ตื่นตระหนกตกใจว่าวัคซีนมันจะทำให้มีปัญหาอย่างนี้จริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ จริงๆผมเคยเล่าไปคร่าวๆแล้วบ้างนะครับ แต่วันนี้มันทำให้คนเข้าใจไม่ถูกต้องกันหลายหลายคนเลยนะครับ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลย นักวิทยาศาสตร์เยอรมันกลุ่มนี้นะครับในนั้นก็มีด็อกเตอร์คนไทยอยู่คนหนึ่งด้วยนะฮะ ก็ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือในกลุ่มนี้เขาทำงานกันคล้ายๆกับเป็นทีมนะฮะมีทีมแล้วก็มีการนำเสนอ ต่อที่ประชุมต่างๆ ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ ครั้งแรกเดือนกันยาปีที่แล้ว ครั้งต่อมาเดือนธันวาและล่าสุดก็เดือนมีนานี้เองนะครับ โดยใช้คนไข้กลุ่มเดียวกันที่เขาผ่าพิสูจน์นี่แหละนะฮะ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยนะครับว่างานที่เขาทำทั้งหมดยังไม่ได้รับการตีพิมพ์แต่อย่างใดนะครับ เป็นการไปพูดให้คนอื่นฟัง การที่ไม่ได้รับการตีพิมพ์หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ามันไม่มีข้อมูลอะไรให้เราวิเคราะห์นะครับ ข้อมูลที่เราเห็นนั่นนะก็เป็นข้อมูลที่เขาตั้งใจจะเอามาให้เราดูเท่านั้นเองนะครับ ยังไม่ได้ผ่านผู้เชี่ยวชาญในการวิเคราะห์แต่อย่างใดนะครับ เวลาที่เราจะตีพิมพ์เรื่องอะไรสักเรื่องนึงเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องส่งบทคัดย่อ แล้วก็ส่งบทความที่เราต้องการจะตีพิมพ์เนี่ยไปให้ผู้เชี่ยวชาญของวารสารนั้นๆ พิจารณาดูว่ามันเหมาะสม มันมีข้อผิดพลาด ข้อบกพร่องอะไรบ้างที่เราต้องแก้นะครับ ถ้าผ่านก็สามารถตีพิมพ์ได้ แต่ในกรณีของเขาเนี่ยคือยังไม่ผ่านตรงนี้ ดังนั้นไม่มีการพิจารณาใดทั้งสิ้น หมายความว่าถ้ายังไม่ได้ผ่านใครพิจารณาเนี่ยเราเชื่อก็น่าเป็นห่วงนะครับ ทีนี้สมมุติว่าถ้าเราย้อนไปดูจริงๆว่าไอ้ทั้งหมดที่เขาพูดเนี่ยเขาพูดอะไรบ้างนะครับ เขาก็เอาเคสที่ มีการฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิตนะครับ โดยมีประมาณสัก 24-25 เคสนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โดยเคสเนี่ยมีการเสียชีวิตได้ตั้งแต่ 7 วันจนถึง2 เดือนกว่าๆหรืออะไรประมาณถึง 6 เดือนโทษทีนะครับถึง 6 เดือนนะฮะแล้วเขาผ่าพิสูจน์ แล้วก็มีการย้อมสีดูโปรตีนหนามตามอวัยวะต่างๆ ก็เจอว่ามีโปรตีนหนามอยู่ตามหลอดเลือดต่างๆนะครับ แล้วเขาก็สรุปว่าเนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเหล่านี้เสียชีวิตนะครับ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ถ้าท่านเป็นระดับที่เป็นนักวิจัยที่เก่งๆนะครับทำงานวิจัยเหล่านี้บ่อยๆนะครับ หรือเป็นระดับศาสตราจารย์ เป็นระดับด็อกเตอร์ เป็นระดับคนที่ทำงานวิจัยอยู่ทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วเนี่ย ฟังข้อมูลเท่านี้ท่านรู้อยู่แล้วครับว่าข้อผิดพลาดมหาศาลชัดเจนมาก ข้อผิดพลาดอะไร ข้อแรก เป็นข้อผิดพลาดในการเลือกตัวอย่างก่อนนะครับ เวลาที่เราจะเลือกตัวอย่างเนี่ย ข้อแรกผมต้องถามก่อนเลยว่า ถ้าเราจะสรุปอย่างนี้จริงๆเนี่ยมันแปลว่าเราจะต้องเอาทุกๆคนที่เสียชีวิตหลังจากการฉีดวัคซีนมาผ่าพิสูจน์ให้หมดทุกคน ให้หมดทุกคนนะครับ แล้วถ้าเกิดเราเจอสิ่งเหมือนกันเนี่ย ในคนที่ผ่าทุกคนหรืออย่างน้อยเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเราถึงจะบอกได้ว่ามันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับวัคซีนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติมี100คน แล้วท่านเลือกเอา10คนมาเป็นตัวแทนของ100คนนะครับ แล้วไอ้10คนนี้เนี่ยมันมีความผิดปกติแต่ไอ้90คนที่เหลือไม่มีความผิดปกติอะไรเลยแล้วท่านไม่ได้เลือก90คนนั้นมาผ่าท่านก็จะสรุปผิดครับ ดังนั้นในทางสถิติเนี่ยข้อแรกก็คือเรื่องของการสุ่มตัวอย่างท่านเลือกมาอย่างไรนะครับคนนี้เนี่ยก็ไม่บอกอะไรนะครับไม่ได้มีการแจ้งว่าเขาเลือกมาอย่างไรนะฮะที่สำคัญก็คือ เวลาในทางสถิติเนี่ยก่อนเราจะเลือกกลุ่มตัวอย่างเราจะต้องมีวิธีในการเลือกที่มันมีแบบแผนชัดเจนมีเหตุผลด้วยว่าทำไมเราต้องเลือกตัวนั้นไม่ไปเลือกตัวหนึ่งเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกกลุ่มโดยที่เรามีอคติเช่นว่าเรารู้ว่าไอ้กลุ่มพวกนี้เนี่ยที่เราตรวจเนี่ยจะมีปัญหาแน่ๆเราเลือกมันมาตรวจดีกว่าไอ้กลุ่มที่เหลือจะไม่มีปัญหาเราเลือกมันมาตรวจเดี๋ยวผลวิจัยของเราเนี่ยมันออกมาไม่ตรงกับที่เราต้องการอย่างนั้นเราก็แย่สิถูกไหมฮะ ดังนั้นตรงนี้มันสำคัญเขาไม่บอกด้วยว่าเขาทำยังไงนะครับ และที่สำคัญต่อมาก็คือโดยปกติเวลาที่เราจะผ่าพิสูจน์เคสที่เสียชีวิตเพื่อหาสาเหตุเนี่ยข้อแรกก่อนเราจะต้องการหาสาเหตุอะไรสักอย่างถูกไหมครับถ้าเราเข้าใจในสาเหตุเช่นว่าคนหนึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าหมอวินิจฉัยว่าคนนี้เป็นโรคอะไรสักอย่างแล้วเสียชีวิตเป็นมะเร็งแล้วเสียชีวิตอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราไม่ติดใจอะไรเราก็ไม่ผ่าพิสูจน์ ถูกไหมครับเราจะต้องสนใจแล้วเราผ่าพิสูจน์เราถึงจะเป็นการเลือกตัวอย่างเข้ามาดังนั้นโดยการเลือกตัวอย่างเนี่ยมักจะเป็นเคสที่เราสงสัยอะไรสักอย่างอยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญก็มีการผ่าพิสูจน์ได้1ครั้งเหรอครับ ถ้า1ครั้งแล้วหมอเนี่ยเขาวินิจฉัยว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าญาติบอกว่าไม่น่าใช่ฉันจะให้ผ่าพิสูจน์อีกรอบหนึ่ง นะครับก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ทำนองเดียวกันถ้าสมมุติว่าหมอกลุ่มนี้ที่เขาผ่าเคสเหล่านี้ออกมาเนี่ย แล้วผมไม่เห็นด้วยผมก็สั่งให้เขาผ่าอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับให้อีกคนหนึ่งผ่าก็ได้หรือถ้าเป็นหมออีกกลุ่มหนึ่งผ่าขึ้นมาแล้วเกิดว่า ข้อสรุปของเขาเนี่ยไม่เป็นไปตามที่เขาอยากจะให้เป็นแล้วก็ ญาติก็ไปร้องขอให้หมอกลุ่มที่ทำวิจัยเนี่ยมาผ่าอีกรอบหนึ่งได้ไหมได้นะครับทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามี 2-3 หมอเนี่ยที่เห็นไม่ตรงกันนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเราจะเลือกเชื่อคนนี้ แต่เราไม่เลือกเชื่ออีกคนหนึ่งนะครับเราจะต้องเอาข้อมูลทั้งหมดมาดูพิจารณากันด้วยบุคคลที่3ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องแล้วดูอีกทีนึงว่ามันเชื่อถือได้จริงหรือเปล่านะครับนี่ยังไม่นับรวมไปถึงวิธีในการตรวจด้วยซ้ำไปว่าเขาตรวจได้อย่างไรนะครับตรวจใช้วิธีในการย้อมสีอย่างไรสีอะไรแล้วเป็นสีที่ได้มาตรฐานอะไรหรือเปล่านะครับตรงนี้ต้องลงไปดูเลยนะครับเพราะว่าสีบางสีเนี่ยบางทีถ้าย้อมไม่ถูกต้องมันก็จะมี ผลที่ผิดไปก็ได้นะครับตรงนี้ซึ่งถ้าเขาไม่ได้ประกาศอะไรออกมาผมก็จะไม่สามารถที่จะวิเคราะห์อะไรได้นะครับ ในงานวิจัยเขาจะเขียนว่า state of the art Histochemistry นะครับ State of the art มันก็คือเป็นคำหรูๆเท่ๆแล้วกันนะครับว่าเราใช้วิธีการย้อมที่สุดเจ๋ง ในการย้อมนะครับสุดเจ๋งของเขานี่คืออะไรก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับคำว่าสุดเจ๋งเนี่ยใช้ในเขียนขึ้นมานะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเนี่ยคือปัญหานะครับทีนี้สมมุติว่าเราผ่านขั้นตอนการเลือกกลุ่มตัวอย่างไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราจะต้องเลือกอะไรครับกลุ่มควบคุมนะครับกลุ่มควบคุมนะครับเพราะว่าเราจะต้องมีตัวมาเปรียบเทียบสิครับนะฮะถ้าเราไม่มีตัวมาเปรียบเทียบเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันเจอได้จริงหรือเปล่าถามว่าผมจะเอาใครมาเปรียบเทียบครับ ผมก็จะต้องเอาคนที่อายุพอๆกับคนที่เสียชีวิตแต่ไม่ได้ฉีดวัคซีนและมีทุกๆอย่างที่คล้ายๆกับคนที่เขาเสียชีวิตจากวัคซีนนะครับเช่นอายุเหมือนกันเพศเดียวกันนะครับมีปัจจัยเสี่ยงต่างๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิตด้วยสาเหตุคล้ายกันหรือสาเหตุเหมือนกันนั่นแหละครับไม่ว่าหมอฟันธงว่าสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเหมือนกันเนี่ยเราจะหากลุ่มเนี้ยมาเป็นกลุ่มควบคุมเพื่อเปรียบเทียบนะครับถ้าเกิดว่าเราเจอเวลาเราย้อมไปแล้วเจอในเฉพาะคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตได้เหตุเดียวกันหมดนะครับแต่ไอคนที่เขา ไม่ฉีดวัคซีนแล้วมีลักษณะทุกอย่างคล้ายกันเราไม่เจอไอ้อย่างเงี้ยถึงจะอาจจะบอกว่าเป็นจากวัคซีนได้นะครับ แล้วนอกเหนือจากนี้ท่านลองคิดดูสิครับถ้าเกิดว่าท่านมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งฉีดวัคซีนด้วยแล้วท่านผ่าให้เยอะๆเลยเนี่ยไล่กลุ่มที่ฉีดวัคซีนกลุ่มอื่นเขาไม่เจอแบบนี้ล่ะ ท่านจะสรุปว่าเขาเสียจากวัคซีนก็คงไม่ถูกถูกไหมครับ ดังนั้นมันต้องเป็นลูกเล่นของสถิติคือเลือก นำเสนอเฉพาะสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอเนี่ยเป็นปัญหาของสถิติต่างๆนะครับ แล้วกลุ่มควบคุมมันยังมีความสำคัญยังไงอีกผมพูดให้เห็นภาพง่ายๆเลยก็ได้สมมุติว่าผมจะ วิจัยว่าคนหกล้มได้เพราะเหตุอะไรนะครับ ในหัวผมคิดว่า เนี่ยถ้าผมเห็นคนหกล้ม100คนนะครับแล้วผมจะเลือกตัวอย่างมาสัก20คนแล้วผมจะคิดว่า ผมก็เดินเข้าไปถามเลยคุณถนัดขวาหรือถนัดซ้าย นะครับโอ้20คนที่เลือกมาถนัดขวา19คนมีถนัดซ้ายคนหนึ่งผมบอกเลยว่าเนี่ยมันเป็นเพราะคุณถนัดขวาคุณจึงหกล้ม ผมทำถูกหรือเปล่า ไม่ถูกถูกไหมฮะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าผมไปสัมภาษณ์คนอื่นที่เขาหกล้มเอามาเทียบกันแล้วก็บอกว่าทุกๆคนเนี่ยทุกๆอย่างเหมือนกันหมดแล้วก็ผมจะดูแค่ว่าประเด็นของเรื่องของการถนัดขวาถนัดซ้ายเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่าปรากฏว่าผมถาม100คนเต็มแล้วก็เจอบอกว่าคนส่วนใหญ่ก็ถนัดขวาแล้วงั้นผมก็สรุปว่าถนัดขวาเนี่ยทำให้หกล้มไม่ได้สิครับ นะฮะเนี่ยคือปัญหาของการที่ท่านไม่มีกลุ่มควบคุมแล้วก็เรื่องของ การเลือกเอา เคสที่มีปัญหามานะครับอย่างเงี้ยเคสที่แบบเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้เราเลือกเราสุ่มเลือกตัวอย่างไม่ถูกต้องแต่แรกก็จะมีปัญหาได้นะครับนี่คืออะไรที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็เขาพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า ตัววัคซีนเนี่ยมันสามารถไปตามที่ต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็จริงนะครับ แต่เขาไม่ได้บอกว่ามันไปที่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่ 99% มันอยู่ตรงกล้ามเนื้อที่เราฉีด แล้วก็ตรงต่อมน้ำเหลืองบริเวณใกล้เคียงเท่านั้นนะครับ ที่อื่นๆเนี่ยมันไปตับไปที่อื่นได้ไหมได้ แต่มันน้อยกว่า 1% นะเขาไม่บอกตรงนี้ เขาจงใจบอกว่ามันไปได้ทั่วร่างกาย แต่ไม่บอกว่าที่ไหนเยอะ นะฮะ และที่ผิดไปกว่านั้นก็คือเขาบอกว่าถ้าเป็นเชื้อโควิดเอง มันจะอยู่เฉพาะทางเดินหายใจด้านบนแล้วก็ในปอดแค่นั้นไม่ไปที่อื่น อันนี้ก็ผิดมหันต์เลยนะครับ เขาไม่ได้ไปดูงานวิจัยเลยครับนะว่าถ้าไปดูงานวิจัยเราจะรู้ว่าผ่าพิสูจน์เนี่ยในคนที่เสียชีวิตไปก็เจอโควิดตามอวัยวะต่างๆได้ที่นอกเหนือจากปอดและทางเดินหายใจนะครับ เจอในไตนะครับ เจอมาแล้วในอัณฑะก็ยังเจอเลยนะครับ นะเจอดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกแล้วละเลยข้อมูลที่มันเห็นประจักษ์แจ้งอย่างนี้ นะครับ โดยการเอ็นเอียงไปในทางใดทางหนึ่ง ก็รู้เราอยู่แล้วนะครับว่าความอคติเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ แล้วก็พูดอะไรที่ไม่ถูกต้อง ในข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราสงสัยมากนะครับ นอกเหนือจากนี้เขายังกล่าวอีกว่า ตัวคนที่เขาผ่าไปทั้งหมด 24-25 เคสเนี่ย จะเจอโปรตีนหนามอยู่ใน หลอดเลือดเนี่ยอย่างน้อย 4 เดือน อย่างน้อย 4 เดือน นะครับจำตัวเลขนี้นะอย่างน้อย 4 เดือน แต่ถ้าเราเข้าไปดูเคสจริงๆของเขามีได้ตั้งแต่เสียชีวิตตั้งแต่ 7 วันจนถึงประมาณ 6 เดือน เอ๊ะ อย่างน้อย 4 เดือน การที่เราจะสรุปว่าอย่างน้อย 4 เดือนเนี่ยนะครับ เราจะต้องบอกได้ เราจะต้องดูคนทั้งหมดที่เราผ่าไปนะครับ แล้วทุกๆคนเนี่ย ที่ 4 เดือนจะต้องมีโปรตีนหนามนี้อยู่นะครับ แต่เราไปผ่าตามช่วงเวลาไม่ได้นะครับ เราผ่าช่วง 1 เดือนพวกช่วง 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนไม่ได้เพราะว่าคนเขาเสียไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะบอกว่าอย่างน้อยกี่เดือน เราจะต้องไปผ่าคนที่เสียชีวิตนานหลังจากที่ฉีดวัคซีนเข้าไปมากที่สุดก็คือ 6 เดือนในกรณีนี้ หมายความว่าถ้าเราผ่าแล้วเราเจอที่ 6 เดือนเราต้องบอกว่าอย่างน้อย 6 เดือน นะฮะหรือเราอาจจะต้องหรือเราผ่าโดยเฉลี่ยแล้วเราก็บอกเคสโดยเฉลี่ยเนี่ยมัน 4 เดือน นะครับแต่การสรุปแบบนี้จริงๆไม่สามารถสรุปอะไรได้เลยทั้งสิ้นนะครับที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับข้อแรกเพราะอะไรเพราะว่าโดยเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยเสียชีวิตที่ประมาณ 1-2 เดือนยังไม่ถึง 4 เดือนด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็เคสที่อายุ ที่เสียชีวิตนานที่สุดก็คือ 6 เดือน แล้วถ้าเกิดว่าไปสรุปอย่างน้อย 4 เดือนไอ้ 6 เดือนเนี่ยคนนี้มีโปรตีนหนามอยู่ในร่างกายหรือเปล่า มีหรือเปล่า นะครับถ้ามี อ้าวอย่างนั้นก็อย่างน้อย 6 เดือนหรือเปล่านะครับ จริงไหมฮะ แล้วมันจะสรุปอย่างน้อยเนี่ยคำว่าอย่างน้อยเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีค่าเฉลี่ยอะไรอยู่ในกลุ่มนี้เลย เนื่องจากว่าอายุเนี่ยที่เสีย ในระยะเวลาที่เสียชีวิตนับตั้งแต่การฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยมันไม่เท่ากันสักเคสนะครับ ดังนั้นเราสรุปตรงนี้คือการสรุปแบบนี้สรุปอะไรไม่ได้เลยนะครับ ถ้าท่านเข้าไปอ่านจริงๆก็จะเข้าใจนะฮะ นอกเหนือจากนี้ถ้าท่านได้มีโอกาสไปฟังใน press conference ไปอ่านที่เขาแปลมาทั้งหมดนะครับ ถ้าท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานวิจัยเก่งๆอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหถ้าระดับด็อกเตอร์ระดับศาสตราจารย์ระดับที่ทำงานวิจัยอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะครับ ฟังแล้วผมคิดว่าท่านอาจจะหงุดหงิดแทนก็ได้นะครับ เพราะว่าระเบียบงานวิจัยทุกๆอย่างเนี่ยมันมีช่องโหว่มหาศาลนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เขาพูดเนี่ยมันไม่ตรงกับอะไรสักอย่างเลยนะครับ รวมทั้งสวนกระแสกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ บอกว่าวัคซีนเนี่ยฉีดแล้วโอมันเสียชีวิตเยอะอย่างนี้นะครับ แต่ว่าข้อมูลในปัจจุบันทั้งโลกมันพูดตรงกันหมดนะครับว่าการฉีดวัคซีนสามารถป้องกันอาการหนักและการเสียชีวิตได้ ก็มีการเปรียบเทียบระหว่างคนที่ฉีดและคนไม่ฉีดเยอะแยะไปหมดแล้วนะครับนะฮะตรงนี้ข้อมูลมันชัดเจนทั้งโลก แล้วท่านไม่มองมันได้เหรอครับ ท่านจะไปเลือกมองเฉพาะกลุ่มที่ ตรงกับสิ่งที่ท่านต้องการได้เหรอครับ นะถ้าท่านเป็นระดับที่ทำงานวิจัยเยอะๆเนี่ยแล้วยังพลาดกรณีแค่นี้นะฮะผมคิดว่าท่านสิ่งที่ท่านทำมาเนี่ยท่านอาจจะลืมอะไรไปหลายๆอย่างแล้วนะครับ คงจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วไปดูว่าที่ตัวเองทำมาเนี่ยเอ๊ะเราพลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับ ถ้าเราคนไหนที่มีความรู้แบบนี้แล้วเข้าไปอ่านงานวิจัยที่เขาเขียนนะฮะ นี่คือเขียนบนเว็บบอร์ดเท่านั้นนะครับ ยังไม่เป็นงานวิจัยตีพิมพ์เลยนะครับเขาเขียนอะไรก็ได้แล้วแต่เขาเลยนะครับ เรายังไม่ได้ไปตรวจสอบนะฮะแล้วก็ที่เขาไปพูดใน press conference ต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปฟังนะผมฟังแล้วเหมือนกันนะฮะก็หงุดหงิดพอสมควรเนื่องจากมันมีอะไรพลาดแล้วมันไม่ตรงอะไรมหาศาลมากมายนะครับ ถ้าท่านที่ฟังรู้เรื่องก็ลองไปฟังดูนะครับ มีฉบับแปลด้วยครับ ผมจะไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ในนี้นะครับ เพราะผมไม่ต้องการให้อะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นความรู้ที่ไม่ถูกต้องมันอยู่ในช่องของผมเลยแม้แต่น้อยเดียวนะครับ ท่านต้องไปหาเอาเองนะครับ มันหาได้ไม่ยากเพราะผมก็หาได้นะครับ โอเค วันนี้เท่านี้นะครับ มีอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ